ไม่มีใครอยากซื้อพระแพง แต่อยากขายพระแพง เราก็ต้องดูข้อนี้ด้วย และเขาอยากจะซื้อพระเราแพงไหมไม่อยาก บางทียังไม่อยากจะซื้อเลยพระที่กูเคยขายได้มันพระท้องตลาดเกลื่อนนะ ไอพอสายบน ขายได้แพงใช่ไหมไอสายกลางคือคนขายระดับล่างลงมาก็ขายได้ เขาก็ชื่นชมเขาก็เอ้ยเก่งเก่งเซียนใหญ่เก่ง นี่ครับเนี่ยโหวันนั้นเซียนใหญ่ขายไป8 ล้าน เนี่ยพระผมเนี่ยทั้งเข่ง นะทั้งเข่งเลยครับเนี่ยพระท่านองค์ละ500 300ขายได้ เอาใครเนี่ยวันนั้นเนี่ยโอ้ยคนนู้นซื้อไปเห็นป่ะล่ะใน YouTube พระแบบเดียวกันเลยนี่พิมพ์เดียวกันนี่เลย เอาไปทำเก่าทำอะไรหน่อยเดี๋ยว เปิดได้เป็นหมื่นเป็นหมื่น มันก็ วงการนี้วงจรนี้ก็อยู่อย่างนี้ ถึงบอกว่าบางครั้งเนี่ยความรู้มันก็เลือกคน แล้วก็ความรู้อ่ะมันก็ไม่เหมาะกับทุกคน เพราะถ้ามันทุกคนมาปุ๊บอีกหน่อยก็ไม่มีใครแยกแท้เท็จปลอมได้นะ มันหาตัวไอ้นี่ไม่ได้ แต่เราต้องเอาความรู้ออกไป ทุกวันนี้มีแต่ความเชื่อไม่มีความจริงเลย อย่าคิดว่าตัดสินแล้วถูกต้องได้ความรู้มันไม่มี ความรู้ก็คืออย่างที่บอกอะดูเนื้อดูพิมพ์ดูความเก่าแล้วก็หล่นลงมา อีกองค์หนึ่งก็ดูเนื้อดูพิมพ์ดูความเก่าอีกองค์หนึ่งก็ดูเนื้อดูพิมพ์ดูความเก่ามันก้าวข้ามขั้นบันไดขั้นที่5 6 7 8คือแม่พิมพ์ขบวนการผลิตมาตรฐานคืออะไรไม่รู้เรื่อง ผมบอกได้เลยว่าไม่รู้เรื่อง เพราะไม่รู้จักแม่พิมพ์เรื่องเดียวไม่รู้เรื่องไปไม่เป็นนะฟังไปเรื่อยๆขอร้องว่าอดทนกันนิดนึง อดทนกันนิดนึง แล้วเราจะมองเห็นภาพการรวมตัวของเหล่า จอมยุทธที่ไม่รู้อะไรเลย อธิบายอะไรกันไม่ได้เลยพยายามจะหาขบวนการทางวิทยาศาสตร์เพื่อจะ รับรองว่าพระแท้ เดี๋ยวน้ำยาทาขมิ้นขยายกันไปไม่ได้อะไรเลย ขยายกี่พันกี่เอ็กกี่ ชั้นสูงชั้นอะไรไม่รู้เรื่องหรอกนะ เนี่ยความรู้เดิมอ่ะมันตอบโจทย์ไม่ได้นะมันผิดหมด แม่พี่เนี่ยวันนี้เริ่มศูนย์ ไม่ใช่ว่าเราไม่มีความรู้ไม่ใช่เพื่อนไม่มีความรู้ นะแต่ว่าความรู้นั้นอ่ะมันเป็นแค่บรรทัดฐาน มันไม่ได้ข้อที่ชี้ชัดฟันธงอันเป็นข้อสรุป ว่าพระที่เรารู้อย่างนั้นมันแท้แท้ด้วยเหตุที่เรารู้เนื้อพิมพ์เก่าๆมันไม่ใช่ พิมพ์สังฆติมีเส้นนูน กรอบโดยรอบ ใช่กรอบกระจกหรือไม่ครับ เส้นสังฆติ พิมพ์สังฆติมันจะมีเส้นกรอบที่สูงกว่าพื้นด้านใน นะ อันเนี้ยบางองค์บางพิมพ์เนี่ยอนุโลมได้ เพราะว่าแม่พิมพ์เขาเป็นอย่างนั้นนะเหมือนกับพิมพ์สมเด็จอรหังบางองค์เขาก็มีขอบแบบนั้น เป็นแบบนั้นและก็อนุโลม มันไม่ได้เป็นขอบกับกระจกนะ มันเป็นแค่นูนตามขอบมันขึ้นมานะเราฟังให้เข้าใจกันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ มันจะเป็นขอบนูนขึ้นมานิดนึงอ่ะแต่ไม่เยอะนะไม่ใช่นูนจนน่าเกลียดไม่ใช่นูนเหมือนอรหังบางองค์ที่นูนเป็นอย่างนั้นอันนั้นเขาเป็นกรอบเฉพาะของเขา นะ ต้องเห็นพระไง แต่สังคติเขาจะมีข้อนูนขึ้นมาแต่มันไม่ได้เป็นกรอบขอบกระจกมันจะนูนเหนือขึ้นมาเหมือนปีกหมวกอ่ะที่เทียนเขาบอกว่ามันตัดจากหลังมาหน้า มีบางองค์เป็นอย่างนั้น เห็นบางต้องดูบางองค์นะ ถ้าถามแบบนี้เราไม่รู้ว่าองค์ไหน เพราะว่าที่เป็นกรอบขอบกระจกโดยแท้ของมัน ปลอมนะมีเยอะด้วย แต่ที่ท่านถามเนี่ยผมไม่เห็นไงต้องเห็นพระ ต้องเห็นพระองค์นั้นๆก่อน การลงรักปิดทองในพระสมเด็จทำด้วยจุดประสงค์อะไรครับ หรือว่าแค่พรางให้ดูยากของพระสร้างใหม่ ผมเห็นส่วนมากมีกรอบถ้าพระมีกรอบกระจกอะไม่ต้องนั่นเลยโยนได้เลยครับ ปลอมแล้วก็มาปิดพรางเอา ต้องดูเป็นองค์ไปนะ ว่าเขา ปิดเขาลงรักมาตั้งแต่เดิมหรือเปล่าหรือว่ายังไงอย่างเงี้ย นะแล้วก็การอันนี้เป็นเคล็ดลับ อันนี้ฟังได้นะอันนี้เป็นความรู้นะจะบอกให้ ลักเนี่ยนะ เซียนเขาบอกว่า นักเซียนใหญ่ด้วยนะ เขียนไว้อยู่ก็ บอกว่าหลายๆคนก็เขียนอยู่เรื่องนี้หนังสือเล่มเก่าๆไปหาอ่านดูเลยนะ เขาเขียนว่าพระสมเด็จที่แตกเนี่ยเกิดจากลัก ที่ลงรักไว้ในกุก็ดีหรือว่าเป็นเกิดจากลักที่เข้าที่ซึมเข้าไปในเนื้อนะ จากการลงรักสมเด็จที่แตกลายงาเกิดจากลักบีบอัดพระอันนี้เป็นความรู้นะ question mark ความรู้ใหม่ ลักเนี่ยมันไม่มีคุณสมบัติ ที่จะ มีแรงบีบรอบด้าน และทำให้พระสมเด็จแตก แล้วตัวมันเข้าไปแทน ในเนื้อพระสมเด็จได้ ฟังผมดีๆนะ ลักเนี่ย มันเป็นเวลาเนี่ย เขาจะไปจุ่มลักก็ดีหรือทาลักก็ดี ลักเมื่อแห้งแล้วเนี่ย มันจะแห้งไม่ใช่มันแห้งเลยนะมันไม่ใช่แห้งเหมือนกาวตาช้าง นะเพื่อนๆรู้จักกาวตาช้างนะ เวลามันติดนิ้วเราเนี่ยปุ๊บเนี่ยแป๊บเดียวมันแห้งแล้วแล้วเราปุ๊บเนี่ยนะมันแตกละเอียดเลยกิ๊กกิ๊กกิ๊ก อันนั้นมันยังมีแรงเขาเรียกว่าแรงยึดเหนี่ยวนำอะไรของมันตามหลักของ วิทยาศาสตร์ อันนั้นมันแตกได้แต่สมเด็จเนี่ยเมื่อ คุณหยิบจับพระองค์พระได้แสดงว่าพระแข็งแล้ว พระแข็งแล้วนะ เมื่อไปจุ่มรักก็ดีความร้อนจาก การจุ่มรักก็ดีหรือว่าการทารักก็ดีไม่ทำให้ พระสมเด็จแตกลานได้ หมายถึงอะไร ก็คุณสมบัติรักมันไม่มีมันไม่ได้เหมือนกาวตาช้างไงมันไม่สามารถมีแรงบีบอัดปุ้งแล้วสมเด็จมันแตก พระสมเด็จมันแข็งมาแล้ว แข็งแล้วหยิบจับได้แล้วทาได้แล้ว มันจะแตกตอนไหน อันนี้ต้องมีคำตอบนะ มันแตกตอนไหนได้ยังไง แสดงว่าสิ่งที่เขาอธิบายมาเพราะรักโดนรักบีบอัดหรือรักหุ้มไว้ มีเซียนรุ่นเก่าบอกว่ารักหุ้มไว้แล้วก็เนื่องจากว่าน้ำในองค์พระสมเด็จเนี่ย ยังไม่ระเหิดยังมีอยู่ ก็ ระยะเวลาก็เลยทำให้เกิด อะไรอ่ะเหมือนกับเราทาปูนทาสีบนปูนที่มันชื้นๆอ่ะ สีมันก็ลอกออกมาเป็นแผ่นรักมันก็ลอกออกมาเป็นแผ่น คนละเรื่องกันนะ อย่าเข้าใจผิดอันนี้แหละมันเป็นความเชื่อของเขา เชื่อว่าเหมือนเราเอาองสีไปทาไม้ที่มันยังไม่แห้ง ไม้ที่เนื้อมันสดอยู่ แล้วน้ำที่มันอยู่ในเนื้อไม้มันหลุดออกมาแล้วมันก็ดันสีให้ร่อน คนละเรื่องกันนะ คำอธิบายคนละเรื่องกันนะ ผมบอกแค่นี้ผิดหมดเลยนะ อ่านแล้วเราต้องคิดตามว่าตอนนั้นน่ะรักมันมีคุณสมบัติพอไหมว่าจะบีบอัดสมเด็จให้แตกได้ไหม และพระสมเด็จที่หยิบจับได้แล้วเนี่ยมันแข็ง แข็งแล้ว มันจะโดนรักที่ไม่มีแรงบีบอัด ทำให้แตกแล้วเนื้อรักอ่ะซึมเข้าไป ในเนื้อได้ไหม ฟังให้ดีนะ มันมีความรู้อยู่นะ แล้วมันเข้าไปในร่องพระ แล้วมันก็ฝังตัวรักที่ร่อนออกมาเป็นแผ่นๆอ่ะนะฟังดีๆรักที่ร่อนออกมาเป็นแผ่นๆแผ่นๆได้แผ่นใหญ่ๆแผ่นใหญ่ๆได้นี่นะ พระปลอม ถ้ารักที่เขาติดอยู่ในเนื้อองค์พระเขาไปยึดโยงอยู่ใน รอยที่มันแตกลาน บางทีเนี่ยเราอยากให้สะอาดเนี่ยบางทีต้องแคะเซาะร่องออกมา อันนั้นโอกาสพระแท้เยอะ แต่ไม่ใช่รอยแตกลานพระปลอมทำไม่ได้มันก็ทำได้นะ มันทำได้มันมีวิธีของมัน ซึ่งผมก็รู้อยู่หรอกว่าวิธีของมันมันก็ทำยังไง ไม่ได้ไปอบ เวฟเวิร์บอะไรนั่นหรอกนะ ไม่ต้องไปอบไอ้เครื่องอบไอ้น้องไอ้น้ำมันทำได้ คนรู้เขาทำได้ อันนี้ความรู้นะเมื่อกี้เก็บเลยนะเก็บความรู้เลยเรื่องรักอ่ะ ท่านคิดถามว่าอาจารย์ครับ น้ำมันตังอิ้วมีบทบาทในการสร้างพระสมเด็จตั้งแต่ต้นหรือระยะหลังๆในการสร้างครับ น้ำมันตังอิ้วอ่ะ ก็เป็นน้ำมันที่ธรรมดานี่แหละมั้งนะ อันนี้ผมมั้งนะผมเคยไปถามเขาอ่ะ น้ำมันตังอิ้วมันเหมือนทาให้มันเงาแล้วมันแห้งช้า มันทำให้แห้งช้า ทีนี้ท่านถามว่าน้ำมันตังอิ้วมีบทบาทในการสร้างพระสมเด็จตั้งแต่ต้นหรือระยะหลังๆในการสร้างไหม ผมไม่ทราบ บอกตรงผมไม่ได้ให้ความสำคัญกับเนื้อเลย นะ เพราะมันจะมีปัญหามันไม่ใช่คำตอบไง มันไม่ใช่คำตอบว่าอ๋อถ้ามีน้ำมันตังอิ้วแล้วมันแท้หรือไม่แท้มีปัญหาตรงที่คำอธิบายที่เขาให้คำอธิบายไว้อะ ว่า เนื้อมันผสมน้ำมันตังอิ้วทำให้หนึบนุ่ม มีปัญหามันเหยียบเรือสองแคมตรงนี้แหละก็คือตรงที่ปฏิกิริยาปูนเดือดเข็มเกิดจากปฏิกิริยาปูนเดือดนะ เกิดจริงอะถูกที่ผมเคยบอกแล้วแต่ไอ้รูปูนปลายเข็มมันต้องเกิดหลังพระมันไม่ได้เกิดหน้าพระเพราะหน้าพระมันคว่ำอยู่ อธิบายนั้นผิด ทีนี้พอบอกว่าผสมน้ำมันตังอิ้วลงไปเพื่อไม่ให้แตกหัก ปูนผสมน้ำมันก็ไม่แตกหักอยู่แล้ว <coughs> ถ้ามันแข็งตัวของมันได้นะ นี่พอผสมน้ำมันตังอิ้วไป น้ำมันตังอิ้วเป็นตัวกั้นระหว่างปฏิกิริยา ปูนเดือดเนี่ยมันทำปูนเดือดแต่มันจะเกิดปูนเสื่อม มันเหยียบเรือสองแคมไม่ถูกต้อง อธิบายไม่ถูกต้องอธิบายเรื่องรูปูนปลายเข็มไม่ถูกต้อง นี่ ตังอิ้วมีไหมน้ำมันตังอิ้วผมว่ามันเหมือนน้ำมันมันต้องมีกลิ่นแต่เราไม่ได้กลิ่นมัน ตอบไหมอันนั้นก็เป็น question mark ไว้ผมไม่รู้ผมตอบไม่รู้ เพราะมันยังมีน้ำมันอื่นอะไรที่ผสมได้อยู่ ทำให้สามารถนวด ได้ไม่จำเป็นต้องตังอิ้ว เวลาแห้งแล้วมันแข็ง อย่าไปให้ความสำคัญกับสิ่งที่มันไม่ใช่ คือเราไม่รู้หรอกส่วนผสมมันจริงมันมีอะไรมั่งเพราะมันไม่เหมือนมาม่าที่มันเขียนไว้ข้างซอง นะ ใช้แป้งนู้นแป้งนี้แป้งสาลีแป้งอะไรเท่านั้น แล้วเนื้อแต่ละเนื้อมันไม่เหมือนกันไงมีทั้งแก่ปูนมั่งแก่หนึกนุ่มกับหนึกแกร่งมันไม่เหมือนกันแล้ว ดังนั้นเรามันหายาก คือจริงๆแล้วเนี่ย เราเรียนรู้กันด้วยความจริงนะสายพาณิชย์หรือสายอนุรักษ์อะไรเขาจะเรียนรู้ยังไงผมไม่รู้ไง แต่ว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันเป็นความจริงเราเอาความจริงเข้ามาจับกัน ก็จะมองเห็นความรู้แล้วเดี๋ยวมันจะต่อยอดได้เยอะเลย ต่อยอดไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ย จริงก็ความจริงนะที่ท่านมานั่งฟังผมเนี่ยท่านไม่ได้เชื่อผมนะผมก็บอกแล้วไม่ต้องเชื่อผมแต่ให้เชื่อในความจริง จริงที่เราจะ นำไปสู่ อ๋อจริงๆแล้วพระแท้มันต้องดูอย่างนี้เว้ยนะเนื้อก็ยึดไม่ได้เนื้อมันก็เป็นอย่างนั้นของมัน นะเหมือนกับที่ท่านคริสถามเมื่อกี้เนี่ยน้ำมันตะกิ้ว วันนี้ก็มีท่านหนึ่งถามผมว่าหลังพระเป็นตะแกรงอย่างนั้นน่ะเกิดจากอะไร แต่พระเขาแท้อยู่แล้วไง หลังพระมันเกิดคล้ายๆตารางตะแกรง เกิดจากอะไร ขออนุญาตเอาคำตอบมาตอบให้เพื่อนๆนะผมก็ตอบว่า มันจะเกิดจากอะไรก็ช่างมันนะ คือ มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องพระแท้หรือไม่แท้ ปัญหาอยู่ว่าถ้าพระแท้แล้วไอ้เรื่องอื่นมันก็ไม่ต้องรู้ก็ได้นะ มันก็เป็นอย่างนั้นของมันแหละหรือรูปหลังพระสมเด็จเป็นหัวใจคุณรู้ไหมเกิดจากอะไรผมว่ามันเลี่ยมนะแล้วมันก็ขูดเล่นผมว่ามันเป็นอย่างนี้ก็อาจจะส่ง ถ้าพระมันแท้แล้วก็จบ ช่างมันเถอะนะก็จบไป มันไม่ได้สาระสำคัญที่เราจะต้องมานั่งคิดต่อว่ามัน อะไรยังไงเพราะว่ามันไม่ได้ทำให้แท้ คืออะไรที่มันไม่ใช่สาระที่เราจะต้องมานั่งคิดต่ออะไรอย่างเงี้ยอันนั้นน่ะเราคิดต่อได้แต่ว่า ถ้าจะมาถามเอาความรู้ว่า ท่านคิดว่ามันเกิดจากอะไรอย่างเงี้ยมัน ไม่ใช่ คนเรามันก็คิดไปไม่เหมือนกันนะไอ้ความไม่เหมือนกันเนี่ยเดี๋ยวมันก็กลายเป็นเรื่องใหม่ขึ้นมา